เอาละครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับนี่อยู่ใต้คอนยังลั่น ผมว่ามันไม่ได้โดดเหยียบนะเมื่อกี้ ผมว่ามันอยู่ใต้คอนครับ โอ้ตัวนี้ทั้งขัดทั้งหนุนนะครับ นกตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะแก่หนุนนะครับ มีขัดสองนะครับ ตัวนี้ฟังดูแล้วมีขัดสองนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาขึ้นนะครับ มันมีขัดสองมีหนุนสามครับผมตัวนี้นะฮะ โอ้คารมถือว่าแจ๋วเลยครับ เป็นนกที่เร็ว นะครับ เป็นนกถี่ด้วยนะครับ เป็นนกเรียกดีครับ นกตัวนี้ครับ แล้วก็เป็นนกที่คูใช้ได้เลยนะครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับ นกตัวนี้ เอาละครับเดี๋ยวเอาลงมาให้ชมลายกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับท่านผู้ชม โอ้สวยอยู่ครับท่านผู้ชมครับลายถี่ยิบเลยครับ ลายสนับปีก ซ้อนกันดี นี่ครับ โอ้หลุดปีก โอ้หัวใหญ่ดีครับ นี่ครับ เอาละครับเดี๋ยวปลดออกมาให้ชมครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเฉลยของมะแข่นนะครับ สักครู่ครับ โอ้ท่านผู้ชมครับตัวนี้ตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่ แล้วก็แข้งก็ใหญ่ครับ ก็ใหญ่ครับผมเป็นตัวผู้ 100% ครับตัวนี้ครับ ดูไม่ยากครับผมได้วิธีการดูมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงคลิปให้ดูนะครับผมว่า ตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวเมียเนี่ยดูแบบ คือการันตีได้นะครับผมว่า 100% ว่าเป็นตัวเมีย นะผมได้เก็บตัวอย่างเอาไว้นะครับอยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยว ว่างๆก็จะทำคลิปให้ดูกันนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวผู้ครับดูหัวครับหัวใหญ่ นะครับลักษณะของตัวผู้นะครับหัวใหญ่ นะครับดูปาก สังเกตดูปากครับ กล้องมันโฟกัสไม่ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับแข้งก็จะใหญ่นะครับผมตัวผู้นะครับ ตัวนี้เป็นเกล็ด แบบเป็นเกล็ดคุดนะครับครึ่งแข้งนะครับทั้งสองข้าง เกล็ดแตกนั่นแหละครับ เนี่ยครับเกล็ดแตก นะ สองข้างเลยนะครับครึ่งแข้งทั้งสองข้างเลยนะครับแข้งใหญ่ครับ แล้วก็ก้อยครับดูก้อย ก้อยใหญ่นะครับ นี่เป็นตัวผู้แน่นอนครับผมบ่งบอกไว้เลย นะครับแล้วหางครับตัวนี้มีหาง13เส้นนะครับ ได้ของดีอีกแล้วครับผม เนี่ยครับ หาง13เส้นอีกแล้วครับดูตัวครับตัวใหญ่มากนะครับนกตัวนี้ เป็นนกที่ตัวใหญ่ครับ ปาก แจ๋วเลยครับ ปากอีกาไหมครับแบบนี้ น่าจะเป็นปากอีกานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆกล้องโฟกัสไม่ได้ ปากอีกาแน่นอนครับนกตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยครับท่านผู้ชม ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นครับแต่น่าจะเป็นปากอีกา น่าจะเป็นปากกานะครับนกตัวนี้ แล้วลักษณะท่าทางดีครับ ถ้าเป็นนกต่อก็จะดีนะครับ น่าจะเป็นปากกานะครับ ใช่ไม่ใช่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเอาละเดี๋ยวผมจะนับ หางให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย1เส้น2เส้น 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เส้นนะครับ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครับ เอาอีกแล้วครับผมเจ๋วอีกแล้วครับ นี่ครับเป็นตัวผู้นะครับเป็นปากกานะครับ ปากกา เอาละครับผมชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผม ดูสร้อยคออะไรสวยครับตัวนี้นกตัวนี้ครับเสียงดีครับคารมดี แจ๋วเลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมแล้วก็เลยอย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้น่าจะได้ตัวเดียวนี่แหละครับเช้านี้ครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับมะแข่นนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ